ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมแล้วก็อยู่กับช่องพี่เหมือนเดิมนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่ไม่ได้มาแจกโค้ดนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนนะครับที่รอเอาโค้ดนะครับก็รอเอาวันพรุ่งนี้ตอน7โมงเช้านะครับน้องๆก็คือพี่จะอัพคลิปแจกโค้ดวันพรุ่งนี้ตอน7โมงเช้านะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนนะครับที่รอเอาโค้ดนะครับก็รอวันพรุ่งนี้ตอน7โมงเช้าน้องก็รีบเข้ามาเอากันนะครับน้องๆแล้วก็วันนี้นะครับพี่มาแจกคำตอบนะครับน้องๆก็คือคำตอบสำหรับการแข่งขันโปรลีกนั่นเองนะครับน้องๆเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ตอบนะครับน้องๆก็อย่าเพิ่งตอบมั่วนะครับน้องๆวันนี้นะครับพี่มาแจกคำตอบด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่แบบว่ายังไม่รู้คำตอบนะว่าคำตอบเป็นอะไรยังไงนะครับน้องๆก็อย่าเพิ่งไปตอบมั่วนะครับน้องๆก็ถ้าตอบมั่วนะครับก็จะไม่ได้ของนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ตอบมั่วนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปที่อยู่ตอนนี้นะครับน้องๆก็คืออย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนดูด้วยนะครับน้องๆให้เพื่อนตอบด้วยนะครับน้องๆน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับน้องก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับน้องที่สำคัญไปกว่านั้นกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับเพราะว่าเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆนะครับก็จะได้แจ้งเตือนในโทรศัพท์น้องๆเนาะแล้วก็น้องๆก็จะได้รีบมาเอาของของเพื่อนแล้วก็เอาโค้ดของเพื่อนนะครับน้องๆก็จะประมาณเลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่กดกระดิ่งนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับ พี่เชื่อว่าหลายๆคนนะครับก็ยังไม่รู้คำตอบนะครับน้องๆก็คือวันนี้นะครับพี่จะมาสรุปคำตอบให้ดูเลยนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ยังไม่ได้ตอบนะครับก็อย่าเพิ่งตอบเนาะเพราะว่าพี่กลัวน้องๆนะครับตอบผิดนะครับแล้วก็จะไม่ได้ลูกซองถาวรเหมือนคนอื่นนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่เป็นสายฟรีอยู่แล้วนะครับน้องๆก็อย่าลืมนะครับมาเอาคำตอบในช่องพี่นะครับก่อนนะครับน้องๆก่อนที่จะไปตอบนะครับถ้าน้องๆตอบผิดนะครับก็พลาดไปเลยนะก็ถือว่าสำหรับน้องคนไหนนะครับที่ไม่ได้กิจกรรมตัวนี้นะครับน้องๆก็ถือว่าพลาดเลยนะครับเพราะว่า skin ปืนลูกซองตัวนี้นะครับน้องๆก็คือแบบว่าสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ไม่มี skin ปืนเลยนะครับก็พี่ว่าสำหรับลูกซอง skin ปืนตัวนี้นะครับน้องหรือว่า skin ปืนลูกซองตัวนี้นะครับพี่ว่าโหดพอสมควรนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคำตอบแรกนะครับน้องก็คือเขาถามมาว่าอย่างนี้นะครับก็คำตอบตัวแรกนะครับน้องก็เป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้เนาะก็คือ 71 นะครับน้องๆให้น้องๆนะครับคลิกเข้าไปตรง 71 เลยนะครับกับคำตอบตัวแรกของเรานะครับน้องๆถ้าจำง่ายๆก็คือหมายเลข1นะครับน้องก็คือคำถามที่1นะครับตอบหมายเลข1นะครับน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะคลิกให้ดูนะครับน้องก็คือตอบได้จริงๆเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะคลิกให้ดูแล้วก็ตอบไปพร้อมกันเลยนะครับน้องก็คือคลิกหมายเลข 71 นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับมันก็จะตอบถูกนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้คำตอบเนาะก็รีบเข้ามาเอาก่อนนะครับก่อนที่จะไปตอบนะครับแล้วก็ก่อนที่จะตอบผิดนะครับน้องๆก็คือสัปดาห์หนึ่งมี2ข้อเท่านั้นนะครับน้องๆถ้าน้องๆตอบผิดนะครับก็ได้รอสัปดาห์หน้าหรือว่าสัปดาห์ถัดไปเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็เราก็พลาดสัปดาห์หนึ่งไปแบบฟรีๆเลยนะครับน้องๆแล้วก็คำถามที่2นะครับน้องๆเขาถามว่าผู้เล่นที่คว้า Player of Team the Match นะครับน้องจากแมตช์ที่2นะครับของวันที่19นะครับคือใครนะครับน้องๆก็คือคำตอบที่3นั่นเองนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่เข้ามาดูคลิปพี่นะครับก็แชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับน้องๆเพราะว่าให้เพื่อนๆได้ของด้วยกันนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะก็จะประมาณเลยนะครับน้องก็คือคำตอบที่3นั่นเองนะครับสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็เป็นหมายเลข3นั่นเองนะครับก็คือ คำตอบที่2นะครับหรือว่าคำถามที่2นะครับตอบหมายเลข3นั่นเองนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับถ้าจำเป็นหมายเลขนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าตอบถูกหมด2ข้อนะครับน้องๆสำหรับน้องคนไหนที่ยังไม่รู้นะครับก็รีบเข้ามาเอาก่อนที่จะไปตอบนะครับแล้วก็ก่อนที่จะตอบผิดนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่ยังไม่รู้คำตอบนะครับ แล้วก็เมื่อเราตอบคำถามเสร็จแล้วนะครับน้องๆให้น้องๆนะครับมองไปที่ซ้ายบนนะครับก็จะมีคะแนนของเราอยู่นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับคะแนนนะครับน้องๆก็คือจะมีของพี่นะครับมี11คะแนนนะครับน้องๆตอนนี้พี่สามารถรับสุดได้แล้วนะครับน้องๆสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่ถึง14คะแนนนะครับน้องๆก็สามารถรับลูกซองได้แบบถาวรเลยนะก็ถือว่ากิจกรรมตัวนี้ก็แบบว่าสำหรับสายฟรีก็น่าเล่นเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนพี่มีทุกอันแล้วนะครับน้องๆที่มีในนี้เนาะพี่ก็แค่มาบอกคำถามน้องๆแล้วก็มาบอกคำตอบน้องๆนะครับน้องๆก็เท่านี้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ของฟรีนะครับน้องก็เข้ามาเอาได้เนาะเพราะว่าพี่กลัวน้องๆนะครับไม่ได้ของนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้ก็เล่นไม่ยากนะครับน้องๆก็เข้ามาเหมือนเราแลกโค้ดนะครับน้องๆแต่เรามันอยู่ที่ล่างโค้ดมาอีกนิดนึงนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะงั้นเราไปต่อที่กิจกรรมกันบ้างนะครับน้องๆว่าวันนี้มีกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรามีกิจกรรมอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับน้องๆกิจกรรมตัวแรกที่อัปเดตเข้ามานะครับน้องๆก็เป็นกิจกรรมชุดพี่ตูนตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากสั่งซื้อชุดตัวนี้นะครับน้องๆก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับตั้งแต่วันที่25จนถึงวันที่29นะครับน้องๆก็คือแบบว่าใครที่สั่งซื้อแล้วนะครับน้องๆก็มีแพ็กเกจด้วยนะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่สั่งซื้อชุดสีดำนะครับก็จะบวกชุดอาหมวยแล้วก็บวกเพชร 1,499 นะครับแล้วก็สำหรับน้องคนไหนนะครับที่สั่งซื้อชุดสีขาวนะครับก็จะบวกชุดแก้ผ้าริมน้ำนะครับน้องๆก็คือสไตล์ชายหาดนะครับแล้วก็บวกเพชรอีก999เพชรกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากสั่งซื้อชุดตัวไหนนะครับน้องๆก็สามารถสั่งได้นะครับก็ทักไปหาแอดมินเขาก็จะตอบทันทีเลยนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องๆคนไหนที่อยากสั่งซื้อชุดตัวไหนนะครับน้องๆแล้วก็ในกิจกรรมต่อมานะครับน้องก็เป็นกิจกรรมตัวนี้เลยนะครับก็คือสำหรับน้องคนไหนนะครับเติมครบตามจำนวนที่เขาบอกนะครับน้องๆไม่ว่าจะเป็น99เพชรแล้วก็199แล้วก็499นั่นเองนะครับน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็จะได้เป็นกระเป๋าสะพายปีกสีดำตัวนี้นะครับน้องๆแล้วก็มีกระเป๋าสะพายเป็นปีกสีขาวด้วยนะครับน้องพี่เชื่อว่าหลายๆคนก็รอปีกสีขาวอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเพราะว่าปีกสีขาวเป็นปีกที่สวยนะครับน้องมันเหมือนปีกนางฟ้าใช่ไหมก็จะประมาณนี้เลยนะครับน้องสำหรับกิจกรรมต่อมาก็เป็นกิจกรรมฮาโลวีนของเรานะครับน้องก็ถือว่าเป็นกิจกรรมตัวแรกนะครับที่เกี่ยวกับฮาโลวีนนะครับน้องก็เป็นกิจกรรมกระทะฮาโลวีนแล้วก็ชุดฮาโลวีนตัวนี้นะครับสำหรับน้องคนไหนนะครับที่อยากสุ่มนะครับน้องก็เพียงแต่น้องนะครับเข้าไปตรงร้านค้าแล้วก็เข้าไปที่กล่องนะครับน้องก็สามารถมาสุ่มได้นะครับก็กล่องหนึ่งอยู่ที่25เพชรเองนะครับน้องก็เอาโคเคนสีเหลืองเนี่ยนะครับมาแลกได้ตรงนี้เลยนะครับน้องก็ไม่ว่าจะเป็น100หรือว่า90หรือว่า60นะครับน้องก็สามารถมาแลกได้ตามใจเนาะว่าน้องๆอยากได้อะไรนะครับก็ไปสุ่มที่ร้านค้าแล้วก็มาแลกตรงนี้ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับน้องสำหรับใครที่ยังไม่รู้เล่นนะครับว่ากิจกรรมตรงนี้เล่นยังไงเนาะน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็ ใครที่อยากสุ่มนะครับน้องๆก็ไม่ยากนะครับใครที่แบบว่ามีงบน้อยเนาะก็สามารถคอมเมนต์บอกพี่ได้นะครับแล้วก็ขอเพชรพี่ได้นะครับน้องๆเดี๋ยวพี่จะทำการสุ่มคอมเมนต์แจกเพชรให้นะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ชุดตัวนี้จริงๆนะครับหรือว่าเป็นสายแฟชั่นตัวนี้จริงๆนะครับน้องๆแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับน้องๆก็คือส่วนสำหรับสายฟรีนะครับก็ไปน้อยหน้าใครนะครับก็มีกิจกรรมสำหรับสายฟรีด้วยนะครับน้องๆก็มีชุด rare ๆด้วยนะครับน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าชุดตัวนี้มันสวยนะครับน้องๆก็คอมเมนต์บอกนะครับสำหรับพี่พี่ว่ามันโคตรสวยเลยนะครับน้องๆก็คือชุดตัวนี้นะครับเข้ามาให้แจกฟรีนะครับน้องก็คือเขาจะแจกฟรีนะครับเพียงแต่น้องๆนะครับเข้ามาล็อกอินในเกมนะครับน้องๆให้ครบ7วันนั่นเองเนาะน้องๆเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องคนไหนที่อยากได้ชุดตัวเมื่อกี้นะครับน้องก็เข้ามาล็อกอินให้ครบ7วันนะครับก็คือ1สัปดาห์นั่นแหละนะครับน้องๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับน้องๆก็เป็นยังไงกันบ้างครับที่พี่มาสรุปกิจกรรมให้ดูแล้วก็มาแจกของด้วยนะครับหรือว่ามาแจกคำตอบนั่นเองนะครับน้องๆก็คือใครที่อยากได้คำตอบแบบนี้เรื่อยๆนะครับน้องเพียงแต่น้องๆครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้เลยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับน้องๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดให้เพื่อนๆดูนะครับกดแชร์ไปให้เพื่อนๆดูนะครับหรือว่าแท็กในกลุ่มก็ได้นะครับแท็กในกลุ่ม Garena ก็ได้นะครับน้องก็จะประมาณนี้เลยเนาะสำหรับใครที่แบบว่าอยากให้เพื่อนได้ของด้วยนะครับหรือว่าอยากให้เพื่อนมีคำตอบด้วยได้คำตอบด้วยนะครับน้องหรือว่าใครที่มีอยู่ clan เนาะหรือว่า clan อยากรู้คำตอบนะครับน้องก็แชร์คลิปพี่นะครับให้เข้าไปในกลุ่มไลน์นะครับหรือว่าเข้าไปในกลุ่มอะไรก็ได้นะครับน้องที่มีคนเยอะๆนะครับ สำหรับวันนี้พี่ก็ไม่มีอะไรมากนะครับน้องพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่7 โมงเช้าวันพรุ่งนี้นะครับ